มากๆหอมมากๆทุกคนเห็นไหม นี่ข้าวสวยนะคะ ข้าวสวยพร้อมเสิร์ฟ ยาย แซ่บมาก
อร่อยมาก
อร่อยมากคน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้าน Tasanee Boonmak นะคะ เพื่อนๆคะเคยเจอปัญหานี้ไหมคะ การหุงข้าวนะคะ หุงข้าวแล้วแบบข้าวบูดง่ายนะคะ แล้วก็หม้อบูดนะคะ วันนี้เราก็จะมีวิธีนะคะมา แชร์กับเพื่อนๆนะคะ แบ่งปันกับเพื่อนๆว่าวิธีการหุงข้าวให้หอมนะคะ สวยน่าทาน แล้วก็ข้าวไม่บูดง่ายนะคะ แล้วก็หม้อไม่บูดด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปตามไปดูกันเลยนะคะ เพียงใช้อย่างเดียวเท่านั้นนะคะ ไปดูกัน อันนี้นะคะก็คือหม้อหุงข้าวของเรานะคะ เราก็เตรียมข้าวนะคะ ให้พอกับที่เราต้องการนั่นเองนะคะ เดี๋ยวอันนี้ก็จะใช้นะคะน้ำในการล้างข้าวนะคะเขาเรียกว่าซาวข้าวนั่นเองนะคะ ก็จะใช้น้ำ ดื่มนะคะ น้ำกินของเรานี่แหละ มาล้างข้าวให้สะอาดนะคะ อันนี้ก็จะล้างประมาณ2รอบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวหอมมะลิที่มาจากศรีสะเกษนะคะทุกคน เราก็จะล้างสัก2น้ำนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะไม่ทิ้งน้ำซาวข้าวนะคะ ทุกคนน้ำซาวข้าวนี่มีประโยชน์เนาะใช้สำหรับรดน้ำ ต้นไม้ได้นะคะ แล้วก็ใช้สำหรับดองผักต่างๆก็ได้เหมือนกันนะคะอันนี้ก็จะเก็บไว้รดน้ำต้นไม้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะล้างอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อความสะอาดนั่นเอง น้ำซาวข้าว เราก็จะไม่ทิ้งนั่นเองนะคะ เก็บไว้ ถ้าข้าวบ้านเรานะคะ ก็จะมีความ หอมเนาะ ล้างเสร็จ2รอบนะคะ ก็จะถึงขั้นตอนที่จะต้องไปหุงแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราเอาน้ำเติมลงไปนะคะ ให้เท่ากับปริมาณของข้าวนะคะ ก็คือประมาณ1ข้อนิ้วนะคะสำหรับ น้ำ ที่ใช้ ในการหุงข้าวนั่นเองนะคะอันนี้ ก็แล้วแต่ข้าวด้วยนะคะ ถ้าเกิดข้าวบ้านใครที่แข็งๆหน่อยนะคะ ก็สามารถเติมน้ำได้นะคะ หรือว่าหุงแล้วนิ่มนะคะ ก็สามารถลดปริมาณน้ำได้นั่นเองนะคะ มาแล้วนางเอกของเรานะคะ ซึ่งเป็นตัวช่วยในการหุงข้าวในวันนี้นั่นก็คือน้ำส้มสายชูนั่นเองค่ะแน่ๆนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่นะคะ น้ำส้มสายชูลงไปในการหุงข้าวทุกครั้งนะคะ อันนี้เราใช้ทุกครั้งเลยนะคะ ก็ครั้งละประมาณ ครึ่งถึง1ช้อนชานะคะ แล้วก็แล้วแต่ปริมาณ ข้าวของเรานะคะ ถ้าเกิดว่าข้าวเยอะก็ ใส่เยอะ อันนี้ก็ประมาณ1ช้อนชานะคะ ข้าวน้ำจะเยอะนิดนึงนะคะ
ลงไปเลย อันนี้จะช่วยทำให้
ใส่แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะทุกคน
ข้าวของเรานะคะไม่บูดนะ
เดี๋ยว
อย่าใส่เยอะนะคะ ถ้าใส่เยอะก็จะเปรี้ยว
เราก็จะ เสร็จแล้วเราก็จะนำไปขึ้น
พอประมาณนี้นะคะ1 ช้อนชาเนาะประมาณน้ำนี้นะคะถ้าน้อยกว่านี้ก็ใส่น้อยลงไปกว่านี้นะคะ
เข้านะคะเข้าหม้อนะคะเข้าไปหุงเลยนะคะ ตามไปหุงกันเลย
เดี๋ยวเราก็จะไปหุงกัน นะคะ นี่เราก็เช็ดหม้อแล้วเราก็จะหุงกันค่ะ เช็ดหม้อให้แห้งนะคะ ปริมาณน้ำนี่ก็ตามข้าวเลยนะคะใครที่หุงข้าว เป็นข้าวเสาให้หรือว่าข้าวอื่นๆที่มีความแข็งมากกว่าหอมมะลินะคะบ้านแอดเป็นหอมมะลินะคะที่เรา ได้มาเป็นข้าวที่ปลูกเองนะคะบ้านศรีสะเกษนั่นเองนะคะก็จะมีความหอมนะเดี๋ยวเรา ก็จะมา คุกกิ้งไปเลยนะคะ วิธีนี้นะคะจะช่วยทำให้หม้อหุงข้าวของเราไม่บูดด้วยนะคะแล้วก็ทำให้ข้าวหอมนุ่มขาวด้วยนะคะเดี๋ยวรอข้าวสุกจะมาตักให้ดูอีกทีเนาะสุกแล้วนะคะดีดแล้ว
ก็หุงสุกแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเปิดดูกัน เปิดออกมานะคะกลิ่นหอมมากเลยนะคะการที่เราใส่น้ำส้มสายชูลงไปนะคะ
นะคะ
ช่วยให้ข้าวไม่บูดง่ายนะคะหม้อไม่บูดง่ายแล้วก็ยัง
หอมมากเลยหอมมากเลยนะคะ
ช่วยเสริมกลิ่นหอมของข้าวให้เพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะนี่
หอมมากเลยเห็นไหม นี่ข้าวสวยนะคะ
หอมมากเลยค่ะเดี๋ยวเราตักไปทานกันค่ะ
ข้าวสวยพร้อมเสิร์ฟ คน มากินข้าวกันเห็นไหมคะเคล็ดลับ เนาะ หุงข้าวให้หอมนะคะขาวสวยหอมแล้วก็หม้อไม่บูดเลยนะคะข้าวไม่บูดง่ายนะคะกินข้าวกัน
อาหารพร้อมข้าวพร้อมนะคะมาลงมือทานข้าวกันค่ะทุกคนวันนี้ก็ให้คุณยายมานั่งนะคะกับข้าวก็มีน้ำพริกนะคะผักสด แล้วก็มีต้มเลือดหมูนะคะที่ให้คุณยายกินทานนะคะ
วันนี้มีน้ำพริกกับ
เราก็จะกินไปด้วยกันนะคะ
กินกับน้ำพริก มากินข้าวกัน
ก็ออกใส่มันหมุนไปอย่างนี้
มากินข้าวกัน ที่เมืองข้าวหอมบ่ ข้าวหอมไหมยาย
หอมดี
ข้าวหอมนะคะคุณยายบอกข้าวหอมดีมากินข้าวกันค่ะทุกคน บ้านใช้ช้อนกลางนะคะคนละช้อน ช้อนกลางของใครของมัน กินข้าวกัน พริก เดี๋ยวต้มเลือดหมูนะทุกคน เราก็จะที่บ้านเราใช้ช้อนกลางอย่างนี้ประจำนะคะ อันนี้ไม่ได้แยกถ้วยน้ำซุปนะคะ อร่อยมากอร่อยมากมากินข้าวกัน
64 บาทครับ
ยายไปเร็วๆยายถูกจังเลยอะ64 บาทเก็บ เธอจะได้ไงเขาเอาแต่ของเบาๆ
มาอร่อยด้วยกันนะคะ ไงบ้างคะสำหรับการหุงข้าวนะคะ แล้วก็เราก็ไปกินข้าวกับคุณยายแล้วนะคะ วันนี้ก็อร่อยอร่อยกันเลยนะคะ คุณยายก็ทานข้าวแบบหอมนะคะ ข้าวนี่เป็นข้าวที่บ้านนะคะ ข้าวที่จังหวัดศรีสะเกษแต่ว่าเป็นอันนี้จะเป็นข้าวเก่าแล้วนะคะ เมื่อปีของปีที่แล้วนะคะ ปี65ตั้งแต่ต้นปีนะคะ แต่ว่าก็ยังทานไม่หมดนะคะ ก็คือคุณน้าจะสีมาให้เรื่อยๆนะคะ ก็คือเวลาที่เรากลับต่างจังหวัดทีนึงนะคะ ก็ช่วงที่ผ่านมาก็กลับเมื่อปลายเดือนเมื่อประมาณพฤศจิกายนนะคะ ที่ได้กลับก็ได้ข้าวมาทานนะคะ ก็ยังเหลือมาถึงปีใหม่นะคะ คือหลังปีใหม่ก็ยังไม่หมดนะคะ ที่บ้านทานข้าวน้อยค่ะเนาะก็มีวิธีการหุงข้าวให้หอมขึ้นนะคะ เป็นวิธีการง่ายๆนะคะ ในการที่จะรักษาอายุของข้าวนะคะ ให้ยืดยาวแล้วก็ไม่บูดง่ายนะคะ แล้วก็ทำให้หม้อไม่บูดด้วยนะคะวันนี้ก็มาส่งต่อเรื่องราวดีๆเท่านี้นะคะ เคล็ดลับคู่ครัวการหุงข้าว หุงยังไงให้หม้อไม่บูดให้ข้าวไม่บูดนั่นเองนะคะ วันนี้ก็มาส่งต่อเรื่องราวดีๆเท่านี้นะคะ ขอบคุณการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ